ทีนี้คุณมั่นใจพุทธบุญเสร็จนะมั่นใจพุทธบุญเสร็จ จากปัญหาบ้านเมืองที่เกิดขึ้นในขณะนี้ ทำให้นึกถึงมงคลชีวิตข้อที่หนึ่งในเรื่องการไม่คบคนพาล เพราะเหตุใดพระพุทธเจ้าจึงให้เป็นข้อแรก นะไม่คบคนพาลเพราะเหตุใดจึงให้เป็นข้อแรก แสดงว่ามีความสำคัญมาก จึงน้อมกราบขอความเมตตาพ่อท่านช่วยขยายความเรื่องนี้เพื่อสร้างปัญญาแก่เยาวชนของชาติ เรื่องนี้เป็นเรื่องยิ่งใหญ่คำว่าคนพาล คำว่าพาลเนี่ย มันแปลได้ตั้งแต่เริ่มต้น ไม่ดี ไปเริ่มต้นบกพร่อง ไม่เดียงสาอ่อนเยาว์ บกพร่อง จนกระทั่งเป็นคนที่ ทุจริต เลวร้ายสุดๆเรียกว่าพาลทั้งนั้น รวมตัวความไม่ดีตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งสูงสุดไว้ในคำว่าคนพาลพาละพอพานสระอาลอลิงเนี่ย นะ เพราะงั้น พระพุทธเจ้าจึง เอาคำว่าคนพาลอย่าไปคบคนพาลไว้ข้อที่หนึ่ง เพราะถ้าคุณรู้ว่าเขาเป็นคนไม่ควรจะต้องไป คบ คุณก็ตัดเลย แม้แต่เด็กๆที่เรียกว่า ยังไม่เดียงสาก็เรียกว่าคนพาละยังเยาว์ ยังอ่อนเยาว์ยังไม่เดียงสายังไม่รู้ประสีภาษาอะไร คุณก็อย่าไปเชื่อเขาอย่าไปเชื่อเด็กอย่าไป เอาอย่างเด็ก อย่าไปเอาอย่างเด็กอย่าไปเอาอย่างคนไม่เดียงสา นะ ขอยกตัวอย่างให้ฟังไม่เดียงสา ขออภัยนะ มหาบัวเนี่ยไม่เดียงสาในเรื่องกามคุณห้า กินหมากกินพลูนี่คือกามคุณห้าเต็ม 100% แล้วก็เหมือนเด็กๆไม่รู้เลยว่านี่คือกิเลสที่ตัวเองเสพตัวเองติด นะ นี่พูดอย่าง เห็นใจนะพูดอย่างเข้าใจเลยนะแต่จริงๆลึกๆอาตมาไม่เชื่อหรอก ไม่เชื่อว่ามหาบัวไม่รู้ ว่านี่คือกิเลสกามคุณรูปรสกลิ่นเสียงสัมผัส อาตมาไม่เชื่อ เพราะฉะนั้นอาตมา จึงเห็นจริงว่าโอ้โหจิตมหาบัวเนี่ยขออภัยต้องพูดความจริงอีก โกหกสิ่งที่ตนรู้ว่าเป็นคำโกหก อาตมาถึงว่าโอ้โหไม่รู้จะช่วยได้ยังไงคนนี้พระพุทธเจ้าตรัสว่าคนที่ โกหกทั้งที่รู้ว่าตัวเองโกหกนั้นคนนี้ไม่มีความชั่วใดที่ตนเองจะทำไม่ได้ นี่เป็นคำตรัสของพระพุทธเจ้านะ